ภูพอเพียงสวัสดีครับ คนเราทุกคนย่อมปรารถนาความสุข การดำเนินชีวิตและพฤติกรรมทั้งหมดของเราล้วนมีจุดหมายเพื่อแสวงหาความสุข แต่คนเราส่วนใหญ่นั้นเข้าใจว่าที่มาแห่งความสุขนั้นอยู่นอกตัว ต่อเมื่อมีเงินทอง ได้เสพรสอร่อย ได้ครอบครองโภคทรัพย์ ได้รับคำสรรเสริญ จึงจะมีความสุข ดังนั้นจึงพยายามดิ้นรนแสวงหาสิ่งเหล่านั้นให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อได้สมปรารถนาแล้วก็มีความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วยาม จากนั้นก็ต้องเริ่มต้นไล่หาใหม่อีก ระหว่างนั้นจิตใจก็เร่าร้อนเป็นทุกข์ ยังไม่ต้องพูดถึงความทุกข์ในกรณีที่ได้ไม่สมอยากหรือได้ไม่ทันอยาก โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ มีสวนเปรมสุขที่เราคอยแบ่งปันพืชผักและผลไม้ที่เราปลูกเองปลอดสารพิษ แล้วแบ่งปันผลผลิตจากสวนเปรมสุข ส่งไปให้กับลูกบ้านของภูพอเพียงทุกคนครับ นี่คือความสุขที่เราแบ่งปัน ความสุขที่เราสร้างขึ้นมาจากความรักครับ แบ่งปันความรักด้วยผักปลอดภัย คือความตั้งใจที่เราจะส่งให้ลูกบ้านของเราทุกคนครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมแห่งความสุข สังคมที่เริ่มต้นจากการแบ่งปัน สังคมที่สร้างขึ้นจากความรักและความฝันครับ ความทุกข์ของทุกคนเกิดขึ้นจากการดิ้นรนแสวงหาความสุข ที่คิดว่าอยู่นอกตัว ทั้งๆที่ในความจริงแล้ว ความสุขมีอยู่แล้วในใจเรานี่เอง เราสามารถสัมผัสกับความสุขได้ ดังกล่าวได้หากเพียงแต่ทำใจให้นิ่งสงบ ปลอดจากความคิดฟุ้งซ่าน ความสุขยังเกิดขึ้นกลางใจในยามที่เราทำความดี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น รวมทั้งในยามที่ทำสิ่งยากให้สำเร็จ โดยไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใหม่มาปรนเปรอตน เรามีความสุขได้ไม่ยากหากรู้จักชื่นชมสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ จะว่าไปแล้วแม้ประสบความทุกข์ยากลำบากใจ ก็ยังเป็นสุขได้หากรู้จักมอง โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมาร่วมใช้ชีวิตที่มีความสุข ในสังคมที่มีคุณภาพ สังคมที่ปลอดภัย สังคมที่มีแต่การให้และการแบ่งปันซึ่งกันและกัน ขอกราบขอบพระคุณครับ